สวัสดีเพื่อน หกสิบ ปีแล้วนะ ก็ขอให้ความรู้สึกแล้วก็ร่างกายยังหนุ่มกระชุ่มชวยเหมือนตอนเรียนมัธยมเพื่อน อย่าให้แก่ไปตามอายุ มีความสุขมากๆเพื่อนรัก
สุขสันต์วันเกิดนะอาอยู่ไปอีก หกสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอยู่ด้วยกันไป
Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดครับคุณสนเจต ขอให้มีความสุขสุขภาพกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงนะคุณ
สุขสันต์วันเกิดครับเฮียสุขภาพแข็งแรงครับผม
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆค่ะ
Happy Birthday ครับ
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันเกิดของเฮียในการครบรอบ หกสิบ ปี ขอให้มีเฮียมีความสุขความเจริญ คิดอะไรขอให้มุ่งมั่นตามความปรารถนาครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็กล่าวสวัสดีนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ กับทางเฮียอา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจการก้าวหน้ามั่นคงนะครับ จากทีมงานซินยันทาสีดครับ
ค่ะ ขอให้เฮียอามีแต่ความสุขนะคะ คือปีนี้อาจจะผิดธีมนิดนึงปีหน้าจะแก้ตัวใหม่นะคะ
ค่ะก็ขออวยพรให้เฮียอานะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็แข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวนะคะ เป็นมิ่งขวัญให้กับลูกหลาน แล้วก็พนักงานในโรงงานนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ Happy Birthday นะครับป๊าป๊าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ กิจการรุ่งเรืองเฮงๆนะครับ
สวัสดีครับ Happy Birthday กัวนะครับ ขอให้กัว ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณมาก สุขสันต์วันเกิดครับพี่อา ขอให้อามีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขทุกวันเลยนะครับ ก็ขอให้รวยเป็นหมื่นๆล้านเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปด้วยครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้อาน่ารักอย่างนี้ตลอดไป เฮงๆ ปังๆ รวยๆ
Happy Birthday
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
Happy Birthday เฮียนะคะ ขอให้เฮียมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้กิจการค้าขายของเฮียร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
Happy Birthday เฮียค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ร้องเพลง Happy Birthday ให้กงค่ะ Happy Birthday กงค่ะ ขอให้กงมีความสุขมากๆนะคะ พี่นารักกงไหมคะ
รัก
พี่นารักกงไหมคะ
รักกงไหมครับ
รักครับบอกดิ
รักครับ รักกงนะครับ
รักกงครับ
Happy Birthday เฮียครับขอให้มีความสุขมากครับอยู่กับพวกเราร้อยแปดนานๆครับ เป็นร่มโพล่มไทรด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
สุขสันต์วันเกิดป้าครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่างนี้ตลอดนะครับ
ค่ะวันเกิดเฮียปีนี้ก็ขอให้เฮียมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
Happy Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ครับก็ สวัสดีเฮียอานะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทางบริษัทอีทเวสซีดสอนแดงนะครับอวยพรให้เฮียอาในวัน คล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปี ก็ขอให้เฮียอามีสุขภาพ ที่แข็งแรงนะครับมีแต่ความสุขนะครับมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเหมือนที่มีอยู่ณตอนนี้ขอบคุณครับ
ให้เฮียเจตมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของชาวเกษตรจังหวัดอ่างทองต่อไปนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
ขอให้อามีความสุขนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับ ลูกๆหลานๆตลอดไปร่ำรวยร่ำรวย
ครับขอให้อา มีความสุข มากๆนะครับขอให้มีอายุยืนยาวร้อยปีเลยครับผมครับผม
เนื่องในวันเกิดขอให้เฮียมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ธุรกิจเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับเฮียครับขอให้อามีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังคิดนึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตลอดไปนะครับ
ค่ะก็ขออวยพรให้ท่าน อดีตประธานหอการค้าจังหวัดอ่างทองขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญยิ่งยิ่ง ในกิจการต่างๆนะคะขอให้โชคดีมีความสุขตลอดกาลและตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้อาสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขมีความเจริญขอยอดขายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเลยนะครับ
การค้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์แล้วก็การค้ารุ่งเรืองเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สุขสันต์วันเกิดแล้วก็ใจยิกด้วยครับขอบคุณครับ